วิธีการที่พ่อเลี้ยงลูกนะคะ แรงแค่ไหนลูกยังไม่รู้สึก ลูกไม่รู้สึกอะไรเลย
<laughs>
เริ่มรู้สึก เริ่มรู้สึก
หลับ หลับหลับ
ตัวเล็ก
หลับหลับหลับ
มาน้อย
หลับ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 
ไม่รู้สึก <laughs> ชอบหมาน้อยชอบ เฮ้ยหมาน้อยชอบ เล่นกับพ่ออย่างเงี้ยชอบ ชอบ ชอบจี เอาหน้ามาทางนี้ ชอบจี้ดิ ชอบจี้พ่อลูก ชอบละสิ พ่อออกลีลามากกว่าลูกอีก เยอะเยอะเยอะ